โอเคเปล่าคนอื่นอะโอเคเปล่าคนที่ได้ที่
โอเค โอเค
โอเคโอเค
สองที่สามที่สี่ส่งของให้คนที่หนึ่ง
โอเคจัดมา
โอเคปอนสร้างเลย เล่นเฟียเฟียยากแล้วกันหรือว่าเล่นเฟียแบบไหนดี
ไหนสร้างละ เออสร้างละเออสร้างละ
อ๋อต้องส่งของนะ
เออ จำกัดจำกัด คนละสามพัน จี พี โอเคปะ
<laughs> วันจันทร์วันจันทร์
โอ
วัน
เดี๋ยวส่ง
้ยกำ
จันทร์วัน
ให้วันจันทร์
เอ้ย
จันทร์วันจันทร์
กำ
เฮ้ย บอกวันจันทร์นี้เตรียมเตรียมไม่ได้ที่หนึ่งแล้วใช่ปะ
โอ้ย
เออ เตรียมยอมแพ้เลยใช่ปะ
เลยปืนแต่ละคนนะ
เดี๋ยวนึกก่อนจะเอาปืนไหนเล่นในไอดีอ่ารู้ละ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ที่หนึ่งต้องเป็นของเราเอาหัวห้อง หัวห้องทำไร
อ๋อลืมโทษที กันถ้าเกิดพี่ได้ที่หนึ่งกันไม่ต้องกลัวไม่ต้องเสียพี่ไม่เอาอะไรเลย
ยอ อ่ะ เอาค้างค้าง ไม่เอาปืนนี้เราไม่ใช้ จอกเกิน
เอาแค่ออกผิดรู
นี่เราต้องเล่นปืนนี้เว้ย
ดูข้างหลังดิดูข้างหลังดิกว่า
ฮะ ทำอะไรของนาย นายบั๊กนี่ว่ะ มันไม่จำกัดใช่ไหมเนี่ย ไม่จำกัดปะ
ใช่
แม่งเกรียน แล้วเราจะชนะไหมเนี่ย
โดนเปลี่ยนของแน่
แม่ง ขี้โกงว่ะ
กัน กูไม่ได้เก็บปืนใครมากัน
กูมาเพื่อเอาเงินจากมึงเลยกู
แม่ง
แอดแอด
ทำไมต้องหลอกเราด้วยวะ ด่านสี่อยู่ไหนวะเนี่ย
ดู
เอ้ยแต่เราก็ไม่ยอมหรอก เราบอกเลย
เฮ้ยการซ้ายวีเอ็กซ์ไปนี่กัน
ที่หนึ่งต้องเป็นของเรา
เดี๋ยวกูได้นิวเคลียร์เดี๋ยวมึงก็ฆ่าไม่ได้แล้วกู
เอาอันนี้ไหมพี่
ใช่เปล่า ปอนยาปอนยา
ทองเตียวเหรอ
เห็นเปล่าเราอยู่ที่หนึ่งอยู่ตอนเนี้ย คิดเหรอว่าจะแซงเรา
ปล่อยให้ก่อน
คิดเหรอว่าจะแซงเราได้ง่ายๆ เราคิดว่าไอ้ไอ้วิธีบั๊กนี่มันมันแก้ไปแล้วนะเว้ย มันจะไม่แก้อีกเหรอ
ไม่กูคิดว่าแก้ไปแล้ว
อ๋อที่หนึ่งที่หนึ่ง
กูขอตามติดติด
เฮ้ยทำไมเพิ่มกระสุนไม่ได้ เฮ้ย อ๋อเปลี่ยน ไอ้ห้ามึนไปหมดแล้วเนี่ย เพิ่มกระสุนแป๊บ
มายืมปืนหน่อยดิ
ไม่ยืมไม่ยืม
ใครก็ได้ฆ่าดิ
ไม่มีตัวไหนฆ่าเราได้หรอกบอกเลยนอกจาก บอสด่านสามสิบ ปืนนี่แหละโหดสุดละปอน ปืนปอนก็สู้เราไม่ได้หรอก
นี่ปืนกูนี่ปืนมึงกว่า
เออปืนเราแหละแต่ปืนนั้นมันยังกระจอกไง
ไป
เฮ้ยขึ้นไปป้อมก่อนดีกว่า โหไวนะ กันไวนะ <laughs> เตรียมขึ้นป้อมก่อนเลยอะ เฮ้ยสิบแล้วเว้ยปอนเตรียมระเบิดเตรียมระเบิด อือหือแม่งโคตรเบา อุ้ยอุ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยป้อมยิงหน่อย เฮ้ยทำไมเพี้ยนหลุดอ่ะเนี่ยทำไมไม่ยินเสียงอะไรเลย
ฮะ
เออ
ตั้งสมาธิ
แม่งเงียบไง
<laughs> โคตรเงียบอ่ะ คุยหน่อยก็ได
กูที่สอง้นะกูอองนะ
รู้สึกก็ที่สองนานแล้วนะ ปอนเตรียมเสีย จี พี ให้เราแน่ บอกเลย เดี๋ยวเลือกของกันจะเอาอะไรดี เอาเป็นชุดแล้วกันอยากได้ชุดอะปอน อยากได้ชุดอะปอน
ยากกวงบอกเลย
เฮ้ยเราเราเรานึกไว้แล้วเราจะเอากางเกงแบบปอนอะแล้วก็ทรงผมแบบปอนอะเตรียมเสียเราเลย อุ้ยขอตัวเขียวบ้างดิ จะแลกนิวเคลียร์ โอ้ปอนไม่แบ่งเลยอะ
เออแต้มแค่นำแล้ว
คิดเหรอว่าจะนำง่าย
ออกทางรูไหนวะ
ๆปอนรอแล้วใช่ป่ะด่านสิบห้า <laughs> แม่งไปไวมากรอด้วยรอด้วย รอด้วยปอนเราขอเราขอ เราขอตัวเขียว
นายเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอ้า ตัวเขียวไม่ใช่ด่านสิบห้า
ใช่
<laughs> มันด่านเท่าไหร่วะ <laughs> หลงด่านแล้ว โถ่ย หมดได้นิวเคลียร์เลย อ๋อด่านสิบหกใช่ป่ะ โอ้ปอนไม่ทักเลยเลยอ่ะ อุ้ยตายโอ้แต้มกู โอ้ปอนไม่ช่วยยิงหลังด้วยอ่ะดูคนเราดิ
อะไรเออ
ดูคนเราดิ
เอ้าก็ แข่งกันไม่ใช่เหรอ
เพื่อน เพื่อนโดนโดนแทงข้างหลังก็ไม่มีใครช่วยอ่ะ
อ้าวแข่งกันไม่ใช่เหรอ
โธ่แต้มเรานั่นนั่นโอ้ย อ๋อแสบหู ซัดทำไมเยอะๆแสบหู
<laughs>
ให้ซัดลูกเดียวซัดเต็มที่เลย ปอนโกงไปละโกงไปละ แสบหูรู้ป่ะ กฎคือห้ามนิวเคลียร์เว้ย
เพื่อที่หนึ่งอ่ะ
ห้ามใช้นิวเคลียร์เว้ย
อะไรพูดมาตั้งตอนนี้อะไรหวงอะไรเนี่ยฮะ
มันคือกฎเว้ยห้าม
ฮะใช้ได้ไงอ่ะ
ห้ามใช้รัวๆใช้ได้เดียวลูก
เราใช่แล้วล่ะ
ห้ามใช้ลูกซองเอาป่ะอ่า
ไม่ได้ ไปแล้วขอตัวเขียวขอตัวเขียวด่านเนี่ยถูกต้อง สิบหก แน่ ขอขอขอหมดเลยขอหมดเลย โอ้ฟิน
หวงเราปรับเสียงก่อนเราไม่ไหวละไอ้เหี้ยเสียงอะไร
โอ้ยเราเราปิดแล้วเราปิดเสียงเลย แม่งซัดมาสองสามลูกปิดเสียงแม่งแล้วครับไม่ไหว แต่โหเกิน โอ้ลาดว่ะลาดว่ะ
ป่านนี้กูไม่ให้มึงที่หนึ่งอ่ะกูไม่ให้คนของกูเสียตังค์เข้ามึงหรอกหวง
โอ้ยคอยดูคอยดู ตอนนี้ดูแต้มซะก่อนใครที่หนึ่ง ตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะบอกให้ที่หนึ่งอ่ะ ขอบ้างตัวเขียว อุ้ยอุ้ยพี่บิ๊กพี่บิ๊ก ช่วยหน่อยช่วยหน่อยดีมาก
ก่อน แอมพี่บอลบักระเบิดเหรอ
ไม่บักมั้งปลาซะขนาดนั้น เฮ้ยปอนปอนมี skill น้ำแข็งวะ ทำให้บอสหยุดอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
โอ้ทำไมปอนอ่อนขนาดนี้ ฆ่าฆ่าเร็ว ปอนระวังตายนะเว้ย เออปอน กำจัดลูกน้องดิเดี๋ยวเราจำกำจัดบอสเอง ตามแผนตามสูตรที่เราตกลงกันไว้ปอน <laughs> โอ้ ปอนนั่งเอาแต้มจากบอสอย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว ขอฆ่าบอสได้ไหม เฮือใครฆ่าวะ บังอาจมาก
ไม่มีบอกว่าใครฆ่าหรอกของนั้น
มีดิ ขอตัวเขียวหน่อย
เอ้าไม่ทันแล้ว
โอ้
โหหน้าสั่นหมดเลยจอสั่นหมดเลย
เออปอน
เอ้าตาย
รู้เปล่าเพื่อนจอสั่นหมดเลยเนี่ย ซะซะ
นายไม่ได้หรอกที่หนึ่งอ่ะเราบอกได้เลย
เฮ้ย ทำไมไปไวจังวะรอก่อน รอพี่ก่อนได้ไหม
หาปืนมาเล่นบ้างเลยอ่ะ
จะรีบหาเงินให้ใช้ เราต่อให้ปอนเลยปอนใช้นิวเคลียร์ เดี๋ยวเราก็ตามทันเว้ย
แอมปืนนี่เอาจากไหนอะ
ฮะไอ้สุ่มลอตโต้เอ้ยสุ่มร้อยยี่สิบนาทีได้
โห แม่งไปโคตรไวอะ โกงไปละปอนโกงไปละ
โกงอะไรไม่
ด่านเดียวแม่งแซงไปเจ็ดแสนเลย ให้เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น
เฮ้ยนี่ตัวส้มๆนี้มาแล้ว
อ๋อมันได้แต้มจากไอ้หลังแดงใช่ปะล่ะ ใช่ปะล่ะ
ใช่
โคตรเยอะ <laughs> อุ้ย แต้มครบแล้วนี่ว่า คุ้มกันด้วยนะปอน แลกแต้มแป๊บ
โอเค
เคเคนี่ไม่ใช่ปล่อยเราตายนะ แม่งโคตรโกงอ่ะ ทำไมนายโกงจังวะ ตอนแรกก็สูสีอยู่นะ พอมาช่วงหลังเท่านั้นแหละ เห็นถึงความแตกต่างเลย
อ้าวตายแล้ว
โอ้
อ่าแล้วมึง
ตายแล้วไงวะ ตามไม่ทันหรอก
งานกูมีแท้งเลยเป็นไง
อ๋อได้แล้ว
เฮียกวง
ต่อไป มีบอสไออ้วนใช่ไหม หนีแล้ว
เจ็ด
อ๋อ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ไออ้วนเท่าไหร่นะยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
เจ็ดยี่สิบเจ็ด
โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย อ่าไอสัตว์มึงอย่า มองไม่เห็นวะ ไออ้วนแล้วปอน ปอนนิวเคลียร์ปอน ปัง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  ตายดิ ตาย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  นิวเคลียร์ปิดหูด้วยทุกคนปิดหูปิดหู อ๋อ นี่มันนี่ไม่จำกัดซะด้วยทีนี้โอ้โห ขอเก็บสักแบงค์ได้ไหมเนี่ยปอน ปอน ปอนขอเก็บสักแบงค์เด้อ
กูให้เป็นม้วนเลยเอาไหม
<laughs> มีเยอะ
โอ้ย ปอนจัดการมันเร็ว
เยอะไม่เป็นไรกู
ปอนจัดการมันเร็วปอน
จัดมา
จะตาย
ตายเหอะตายเหอะ ตายเหอะ
ปอน เยอะมาก
อะไร
เยอะมาก
ไอ้เหี้ยก็เยอะ
ปอนเร็วเร็วมันนี่มันนี่ โอ้ มีมันนี่หนึ่งลูกเว้ย
วางเนี่ยอ่ะ
หนึ่งลูกเว้ยเก็บไว้ก่อน ซัดเลยตรงนี้แหละ ตูมอ้าวแม่งไม่ได้สักตัว
หวงนายไม่เอาแล้วเหรอที่หนึ่ง
โอ้ใครจะตามทัน
เก้าแสนเลยเหี้ย
<laughs> ล่อไปเก้าแสน ช่วยหน่อยปอน ฆ่าตัวเล็กหน่อยปอน ปอนฆ่าตัวเล็กหน่อยเร็ว เอ้ย ลูกสองลูกสองเปลี่ยนไงวะเอ้ยไม่ใช่ปืนนี้
ตายเหอะแล้วเอาปืนมาให้กู
ไม่ไม่ไม่ เยอะจังเลยวะ ปอนหน้าที่ระเบิดไปเดี๋ยวเรายิงเอง
โอ้ แม่ง
เดี๋ยวเราสอยเอง โอ้ยเยอะไป
หลังกูเหรอ
ที่หรอกแม่ง
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ โอ้ยตายปืนตกแล้วอะ
เราต่อให้นายไงนายอาจจะนี่ก็ได้เราไม่อยากได้ปืนนาย
ใจเหรอ
โอ้ โหเป็นเลเซอร์
โอ้ปืนนั้นไม่แรง สู้ปืนเราก็ไม่ได้
เราเรานายนายเมื่อไหร่นายจะแซงเราเนี่ย
โอ้ ให้เริ่มด่านหนึ่งมายังไม่ทันเลยมีมีสี่สิบด่านไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนี่ย
เสียตังค์แล้วเหรอนาย
นายนึกเลยนายอยากได้อะไร
ขอกล่องหมื่นหกสองกล่องพอ
จะบ้าเลยบอกสามพัน จี พี ตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
เอาไม่ใช่สามหมื่นเหรอ
สามพัน
โอ้โห ที่ที่อย่างนี้หูหูดีจังเลยนะ โอ้โหไม่เพี้ยนเลยไม่เพี้ยนเลย ไม่ใช่สามหมื่นเหรอ
เฮียกวงเนี่ยต้องจัดแล้ว
เอ้ย
ทำให้ปืนนี้ครับ
รู้สึกว่า Endpoint มันส่งไม่ได้นี่หว่าตัวเนี้ย
เอามามา
นั่นไงมึงต้องเติมแล้วของ
โอนหัวแคนโอนหัวแคน
บ้าเหรอนี่ไม่ใช่แคนเรา
เอาใส่มึงค้างวะ
เตรียมลาดบอสเตรียมลาดบอส เตรียมลาดบอส
ทำกูค้างกูหลุดซะก่อน
โอ้โหลาดไม่ทัน
เอ้ยหลุดก่อนจบเกม
เฮ้ยอัดหลุด
What the fuck
อะไรอะ
ไออัดหลุด
ไม่อย่าลาบหลุดไปแล้ว
หลุดไปก็แค่นั้นแหละกวงเอาไงเราก็
โอ้โหห่างกันตั้งเท่าหนึ่ง
โอ้ล้านหนึ่ง
หนึ่งล้านกับห้าแสน
เราเรามาคิดกันดีกว่าเรามาคิดกันกันดีกว่า
อะไร ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ขอบ